ตายแล้วล่าเลยวะ
ตัวนี้ซากหน้าเด้งด้วย
ปัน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 ไม่ดีปันปันนี่ปันนี่มาดูมาดูดู ก็บอกกูโยนปืนขึ้นโคมไฟมันบ่อยใช่ไหม ดูนะดูดูดูไอ้เหี้ยเอ้ย ทางโยนเลยสัตว์
แล้วจบไวมึงจะได้ไม่ต้องเล่น
มาเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวโยนให้ดู
Okay, let's go.
เออ เดี๋ยวกูรอคนมันเหลือน้อยๆให้โยนไอ้เหี้ยมันมาแล้วมันมามันมาแล้วมันมาแล้ว สูงเกิน สามแยกไฟแดงไปแล้วนะ
เดี๋ยวขอจบไว้
มาแล้วมามาระเบิดมาแล้วบ้านระเบิดมาแล้วน่าจะมาแล้ว
ระวังสามแยกระวังระวังสามแยกนะระวังสามแยกนะ
มาแล้วมาแล้ว มันไปดู
ยิงหมกจังยิงหมกจังนะยิงหมกจังนะ
โดดแท่นโดดแท่น
โอ้โอ้แท่นโดนแท่นโดนแท่น
มาทางนี้เธอ
โดนเลย
โดดแท่นนะเมื่อกี้
เฮ้ย
อุ้ยพูดเต็ม
ปันดูกูนะ เดี๋ยวไหนๆกูก็ไม่ได้เล่นละ ไอ้เยี่ยมแมว
ทำไมไม่เล่นแล้วอ่ะ
ล่าเลย
อุ้ย
จ้าเอ
อุ้ย โค้งโค้ง
อเอาไปไปมาลืม
ตรงเอตรงแท่น
ปล่อยปะ
ออกไปแล้วซูมเลย
ปึ๊บ อ๋อจ้าเอ๋ จ้าเอ๋
ตาม
จ้าเอ๋
อยู่แท่นอยู่แท่น
โดดดิ
จ้าเอ๋ เอาเฮ้ย ไม่น่าเล่นเลย
เอาชีวิต
Double kill.
น่ะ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  น่ะ ดูดู
ดอมไปดูแทนเอง
Okay, let's go.
โอเค
เอา โอ้ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ ไม่ไม่ต้องให้ด้วยไอ้นี่แล้ว
กูว่า สามแยกมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหสามแยกแม่งยิงไม่โดนเลย
อ้าวอ้าวมึงต่อยมึงต่อยกับกูไหม
<laughs>
มึงต่อยกับกูไหม
Okay, let's go.
ไอ้เหี้ยมึงได้ไปงานศพตัวเองแน่แต่งชุดดำอย่างเงี้ย
เห็น เห็นมันมีสองตัวไงก็เลยอยากช่วยแต่
อ๋อ อ๋อมึงคิดในแง่บวกแต่ให้กูคิดในแง่ลบ หรือเปล่า
เออต้องคิดในแง่บวก
โอ้ fucking shit ตายไวเกมไว
อ้าวควายแท้กาแฟไทย
กูเหรอ <sighs>
คุณคุณไม่
เดี๋ยวสามสิบวิก็จบแล้ว
All right, let's move out.
อ่ะสู้ๆเพื่อน
มันไปดูเอ้ยยิงแล้วมันไปดู
นี่ไงบอกไม่ให้บอกไม่ดัน สามแยกมา สองตัวเลย
อู้รีบเข้ามาแล้วโอ้ยิงเจ็บมาก
สามแยกมาหมดทีมเลยอ่ะไอ้สามสามแยกมาสามตัว
เฮ้ย
สามแยกมาสามตัว
เมื่อกี้จะ เมื่อกี้จะปามีดแล้ว
ไป ก็ใช่ไง เออ
เฮ้ยมีคนป่ะ
มึงอย่ามาฟีดมึงอย่ามาฟีดไอ้เย็ดเข้
อยู่ยาวยาวยาว
ดาวเหรอ
ซากแล้ว มั้ง
ลองเดินมา
ขวามือดอมขวาประตูขวาก็มีประตูขวามีตัวนึงนะ เออ นั่นแหละนั่นแหละโอ้มึงจะไปตายทำไมอ่ะ
โอ้ยเข้าหัว
เฟลเลย
ได้หรอ
บานเฟลเลย
โอ้ ย บางทีกูควรสงบสติอารมณ์บ้างนะ กูพูดกูพูดถึงตัวเองนะ
อ้อมทำไม
ดอมยิงมันดอมไอ้ปันจะอ้อมแล้วปันดอมแล้วโอ้โห้
โอ
กูเจ็บอ่ะพี่
อ้อมทำไมวะวิ่งไป
เอออ้อมทำไม
จังหน้าจบเลย
อ้าว ทำไมมันไม่เจอได้ของ
ตัว
ก็ยาว
อ่ะ
เดียว
ไง
เฮ้ย
เฮ้ยสามแยก
แล้วมาแล้วสามแยก
ของอ่ะ ไอ้เหี้ย เออ
เดินไปเลย
เปิดการ์ดดีกว่า
ตัดเลย
ศูนย์หกท็อปห้าสิบ
เออ เอ้ยเจเจ
เพอร์รี่
บวกนอยเออร์ได้มาสิบล้าน
ฮะ
นอยเออร์สิบห้าบวกสอง
ใช่เหรอ
ล้านสิบกว่าล้านอ่ะ
อ๋อ โอ้ เฮ้ยซีวันทัดดาว
ต้องบวกสามแล้ว ปันซัตตาบ
ผมแม่งเถื่อนอ่ะปีเนี้ย
อ่า ขอจบไว้นะ ราวที่เก้าปาดให้หมดเลยแล้วกัน
มันมาอีกแล้ว
นี่
โอ้ยยิงแต่แรกก็จบเรื่อง
Oh fucking shit
เสียเวลากูไหมเนี่ย
Bomb has been planted.
โอ้ย
Headshot.
จบตานี้ใครเลิกกับกูมั่ง
Bomb defused.
อยู่ครบเหรอ
โอ้มันยังอยู่อีกเหรอโอ้มันยังจะไม่จบเกมอีกเหรอเนี่ยมันนานจังอ่ะ
Mission success. Okay, let's go.
โอ้มันนานมากอ่ะไอ้ที่หนึ่งฝั่งกูแม่งไม่ตายสักที
วิ่งไปเลยปาด
กูบางทีกูหมั่นไส้นะเว้ย
ดัน
แม่งเอ้ย
ปันดันไหม
แลกคิดหน่อย
ปัน
อยู่บ้าน
เฮ้ยแต่ยาว
ดัน
บ้าน
อ๋อกูกูกูทดสอบแล้วมันโยนมันโยนปืนออกออกหน้าต่างไม่ได้ <laughs>
ออกได้
ไม่ได้
กูลองโยนไปแล้วอะเคยลองแล้ว ตัวตัวนั้น ไป
Blue team win.
จบ
พี่โหลเฉยเลย
อะไรอ่ะ
ไปละบ๊ายบายเพื่อน
เฮีย